สวัสดียามเช้าๆนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยมารับ บรรยากาศนะครับมารับออกซิเจน ตอนเช้าๆนะครับที่บาฮิลดานัง ประเทศเวียดนามนะครับ ก็ตอนเช้าๆนี้ก็เขาบอกว่า บรรยากาศมันจะดีนะครับมันจะ เย็นนะครับมีบรรยากาศที่เย็น สบายนะครับ ไม่ร้อนเหมือน ตอนกลางวัน ก็ได้ตื่นมาตั้งแต่เช้านะครับก็ประมาณตีห้าครึ่งนะครับ กว่าจะนั่งลิฟต์ เราจะลงมาชมนะครับความงดงาม ด้านล่าง ด้านล่างนิดๆนะครับ เพราะเมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่ด้านบนนะ คืนนอนอยู่ด้านบน บานาฮิลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศ เย็นสบาย ครับผมนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ นักท่องเที่ยวนิยมนะครับเข้ามา เก็บภาพที่สวย บรรยากาศดีๆนะครับช่วงเช้า ข้างหน้านะครับถ้าเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับ พระยูไล นะครับตอนนี้ก็เห็นแต่ข้างหลังนะต้องเดินไป สักประมาณห้าสิบเมตรนะ นี่ก็จะเป็นศิลปะ ทางตะวันตกนะครับ เป็นพวกโรมันอะไรประมาณนี้ นี่ครับ เสาโรมัน เขาก็ สร้างสรรค์ ขึ้นมานะครับตั้งแต่สมัยนู้นแหละ สมัย ฝรั่งเศสนะครับล่าอาณานิคมอยู่แล้วก็มา ทำเป็นที่พักนะครับ ทำเป็นที่พัก ไว้บนยอดเขาแห่งนี้ บนบานาฮิลนะครับ นี่ก็เป็นรูปปั้นแกะสลัก เป็นรูปปั้นแกะสลักจากหินหินอ่อนนี่เป็นหิน ทางของเวียดนาม นะครับ นี่ก็จะเป็นสไตล์ของกรีกโบราณนะครับ <coughs> พวกเสาโรมันอะไรต่างๆ เป็นวัฒนธรรมทางยุโรปนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร น่าจะเป็นเกวียนนะ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเกวียนฝรั่งนะ เกวียนฝรั่งเศสนะ สมัยที่เขามาอยู่ข้างบนนี้ น่าจะเป็นชิ้นนั้นแหละครับ นี่ก็จะเป็นรูปปั้น เด็กสองคนนะครับกำลังนั่งคุยกัน เป็น ทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลือง น่ารักดีเหมือนกัน เนี่ยบรรยากาศช่วงเช้ามันก็จะโอเคกว่าช่วงสายๆช่วงเที่ยงๆนะครับ เพราะว่ามันอากาศมันร้อน ต้องรีบตื่นนะครับ ต้องรีบตื่นมาตั้งแต่ ตีห้านะครับ ก็เดินทางมา ชม แล้วก็สัมผัสบรรยากาศ สวยๆนะครับ ของสวนดอกไม้ของไฮไลท์ต่างๆ ที่บานาฮิลแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่ จุดไฮไลท์ เป็นจุดไฮไลท์เลยทีเดียวนะครับ ของที่นี่ ก็คือสะพานมือนั่นเอง ซึ่งตอนเช้าๆแบบนี้ก็ คนจะชอบมา เซลฟี่นะครับ อยู่แถวๆสะพานมือนี่แหละ ซึ่งเป็นสะพานแห่งเดียวนะครับที่ มีความสวยงาม ติดอันดับโลก ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ จุดไฮไลท์นะครับผม นั่นก็คือสะพานมือนั่นเองนะครับ ก็เป็นสะพานที่สวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยสแตนเลสสีทองแล้วก็ ทำเป็นอุ้งมือนะครับ อุ้งมือยักษ์ เป็นอุ้งมือ ที่จะ ชูสะพานไว้นะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ รับชมวิวนะครับ รับชมวิวด้านล่างของเมืองดานัง ประเทศเวียดนามนะครับผม ประเทศเวียดนาม เมืองดานังนี้จะเป็น เมืองที่ติดกับทะเลนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมาก น่าจะใหญ่พอๆกันกับภูเก็ตบ้านเราประมาณนี้นะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็ มาชมมาเซลฟี่ในจุดนี้เยอะนะครับ ตอนเช้า ตอนกลางวันไม่แนะนำนะครับ ตอนกลางวันนี้รู้สึกว่าจะอากาศ ร้อนนะครับ เออ บรรยากาศร้อนแรงมาก ก็แนะนำว่าช่วงเช้าๆนะครับ ตื่นมาตั้งแต่ตีห้านะ เออ ประมาณนั้น บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศเย็นสบาย เดี๋ยวให้รับชม สะพาน อุ้งมือยักษ์ <laughs> ผมตั้งชื่อว่าสะพานอุ้งมือยักษ์แล้วกันนะครับ ก็ เดินไปจนสุดสะพานแล้วกัน เนี่ยแหละครับ สะพานอุ้งมือยักษ์ คืออุ้งมือก็จะ จับสะพานไปนะครับ ไม่ให้สะพานร่วงอะไรประมาณนั้นนะ เออ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยครับตอนเช้า ของที่นี่นะ จะให้ดูบรรยากาศโดย รอบนะครับ ก็จะประมาณ ลมแรงมาก ลมแรงมากๆ ข้างบนเนี่ย แต่ไม่ใช่ลมร้อนนะครับ เป็นลมที่เย็นสบาย บรรยากาศก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา บรรยากาศกำลังน่านอนเลย ก็นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาเซลฟี่นะตั้งแต่เช้า ก็หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศ
Đứng đấy đi mà đứng hướng này được.
Không, phải có nắm bên tay đi đẹp chứ.
โอเคครับผม ให้ดูมุมที่สวยนะครับ มุมที่สวยที่สุดของสะพานอุ้งมือยักษ์นะ ส่วนมากก็จะมาเซลฟี่กันที่มุมนี้ นะครับ
อ๋อ อันนี้เห็นมือสอง
ครับ ถ้ามีโอกาสก็ เชิญนะครับผมเพื่อนๆที่ ชอบ การเดินทางการท่องเที่ยว ดูสิ่งใหม่ๆแปลกๆนะครับก็เชิญมาที่ บานาฮิลดานังประเทศเวียดนามนะครับผม
ก็นี่ไงสองสองสองโค้งก็เปรียบ